สวัสดีปี 2025 ค่ะ มาตั้งต้นวางแผนการใช้เงินในปีนี้ไปด้วยกันนะคะ มาสรุปหัวข้อ budget รายการไปด้วยกันค่ะ อันดับแรกมาเคลียร์รายรับไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ รายรับของบ้านเราคือ 62,600 บาทถ้วนค่ะ ที่บ้านเราจะใช้วิธีกองกลางในการจัดการการเงินค่ะ ส่วนเราจะบันทึกเงินในแอป Money Manager ค่ะ รายละเอียดของแอป Money Manager เราจะมาอธิบายในคลิปถัดๆไปให้ฟังนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำบันทึกรายการรายรับรายจ่ายค่ะ เราแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการแยกหมวดหมู่ก่อนนะคะ สำหรับหมวดหมู่ที่เราทำก็คือจะมีทั้งหมด 4 หมวดหมู่ค่ะ เราจะทำเป็น Saving Regular Irregular แบบ 1 และแบบ 2 ค่ะ แบบที่ 1 เราจะเรียกมันว่า Daily Use แบบที่ 2 ก็คือเป็นรายการใช้จ่ายอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ Daily Use ค่ะ ต่อไปจะเป็นการลงรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละรายการนะคะ รายการจ่ายเหล่านี้เป็นของปี 2024 ค่ะ เราเอามาจัดเรียงใหม่อีกทีนึง ไว้ใช้สำหรับปี 2025 ถัดไปเป็นรายจ่ายอื่นๆที่ 2 ค่ะ รายการแบบรายจ่ายคงที่ค่ะ ถัดไปเป็นรายการออมค่ะ จบการแยกหมวดหมู่ถัดไปก็มาประกอบร่างกันค่ะ ในหมวดหมู่การประกอบร่างจะมีบางหัวข้อที่โดนโยกมาไว้ใน Saving นะคะ เพราะเราจำเป็นจะต้องเก็บเงินล่วงหน้าทุกเดือนค่ะ สำหรับรายการรายจ่ายสรุปได้ดังนี้ค่ะ รายจ่ายคงที่ 25,100 บาท มีค่าพี่เลี้ยง 17,000 สาธารณูปโภค 5,500 รถรับส่งและเรียนพิเศษอีก 2,600 ค่ะ Irregular ที่ 1 ค่ะ มีรายการค่าอาหาร 12,000 ของใช้ประจำวัน 3,000 ลูก 1,200 ท่องเที่ยว 1,200 สุขภาพ 600 และอื่นๆ 2,000 รวมเป็น 20,000 บาทค่ะ ถัดไปเป็นรายจ่าย Irregular ที่ 2 ค่ะ ค่าเทอม 3,400 ประกัน 5,000 ซ่อมบำรุง 1,000 และค่าส่วนกลาง 1,500 รวมเป็น 10,900 บาทค่ะ รวมรายจ่ายทั้ง 3 ประเภทนะคะ อยู่ที่ 56,000 บาทค่ะ สำหรับ Saving เราเก็บเงินต่อเดือนรวมกันประมาณ 6,600 บาทค่ะ ถัดไปเป็นแฟ้มออมเงินค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ในแฟ้มนี้นะคะ จะเป็นแฟ้มออมเงินของปี 2024 ค่ะ เรามีการทำตัวแผ่นเก็บเงินสำหรับปี 2025 นะคะ เป็นลายที่เป็นซีรีส์เดียวกันทั้งหมดค่ะ ดังนั้นในปี 2025 เราจะมีการจัดแฟ้มเก็บเงินใหม่ แล้วก็ใช้แผ่นออมเงินที่เป็นซีรีส์ใหม่ด้วยค่ะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นค่าเทอมของลูกค่ะ ส่วนถัดไปจะเป็นแผ่นออมเงินเก็บค่าส่วนกลางค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นแผ่นออมเงินเก็บค่าประกันชีวิตของลูกค่ะ ค่าประกันชีวิตของเด็กแพงมากค่ะ แถมเรามีลูก2คนก็จ่ายเพิ่มเป็นคูณ2เลย ขณะที่ว่าเก็บเดือนละ 5,000 ก็ยังไม่พอนะคะ สิ้นปีก็ต้องดึงโบนัสออกมาช่วยจ่ายอยู่ดีค่ะ ขณะที่บ่นๆอยู่ก็นับเงินเสร็จพอดีค่ะ เงินคงเหลือคือ 9,100 บาทค่ะ ถัดไปก็มาย้ายเล่มกันนะคะ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่เอาไว้สำหรับเก็บเงินออมในปี 2025 ค่ะ เราได้เล่มนี้มาจากร้านญี่ปุ่นมือสองค่ะ สภาพยังดีอยู่เลย ราคา 60 บาทเอง น่าจะใช้ได้คุ้มๆยาวๆเลยค่ะ ส่วนซองข้างในเราไปซื้อซองมูจิมาเติมค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจแฟ้มลักษณะนี้ คงต้องไปดูร้านค้ามือสองของญี่ปุ่นที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นการย้ายเงินจากแฟ้มที่เอาไว้เก็บเงินในปี 2024 ค่ะ มาไว้ในเล่ม 2025 บวกกับแผ่นออมเงินซีรีส์ใหม่ที่เราทำขึ้นมาด้วยแอป Canva ค่ะ จริงๆแล้วในการเก็บออมของเราเราแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ คือออมในบัญชี แล้วก็เก็บเป็นเงินสดค่ะ การออมในบัญชีเราจะใช้บัญชีของเมคค่ะ เพราะว่าสะดวกในการจัดหมวดหมู่ได้เช่นกัน ส่วนการเก็บเป็นเงินสดมันดีตรงที่เราได้เห็นเงินสดค่ะ ได้จับความหนาของเงิน มันก็ฟินไปอีกแบบนะคะ ถัดไปก็เป็นการจัดแฟ้มซองเงินออมของปี 2025 ค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเรามีการจัดการออมเงินแบบออมเป็นเงินสด แล้วก็ออมในบัญชีค่ะ หัวข้อหมวดหมู่ในการออมในบัญชี เราก็จะทำออกมาในแผ่นออมเงินด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะเราอยากเห็นว่าในแต่ละเดือนเราออมได้เท่าไหร่ค่ะ อันนี้จะเป็นหมวดหมู่หัวข้อที่เราเก็บในบัญชีค่ะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดแอปดูทุกรอบทุกรอบนะคะ แถมได้เห็นความเคลื่อนไหวด้วยว่าเราเก็บเงินในเดือนนี้ไปได้เท่าไหร่แล้วค่ะ ดังนั้นการสร้างกิมมิคให้การเก็บเงินให้ไม่น่าเบื่อนะคะ เราก็เลยทำแผ่นออมเงินที่ออมในบัญชีออกมาค่ะ แล้วก็จดบันทึกทุกเดือนว่ามีออมเดือนนี้เท่าไหร่แล้ว ถัดไปจะเป็นแผ่นออมเงินที่เก็บแบบเงินสดนะคะ หมวดหมู่ก็จะไม่เยอะเท่าแบบออมแบบบัญชีค่ะ ดังนั้นก็จะมีแค่4แผ่นเท่านั้นเองที่เราจะเก็บเงินไว้ในแฟ้มออมเงินนี้ค่ะ ในแผ่นแรกนะคะ จะเป็นการเก็บเงินออมที่จะเป็นเงินสดเหลือใช้ของแต่ละเดือนค่ะ เราจะเอาไว้ในหน้าแรกเสมอนะคะ เพราะเนื่องจากซองพลาสติกทางด้านซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ มันจะเป็นซองที่เอาไว้ใช้แบ่งเงินสดในแต่ละสัปดาห์ค่ะ ซองถัดไปจะเป็นซองเก็บเงินออมของลูกทุกๆเดือนค่ะ อันนี้เราจะเก็บเงินให้ลูกเดือนละ 1,200 ค่ะ จะเป็นรายการรายจ่ายแบบที่เอาไว้เล่นบ้านบอล เอาไว้ซื้อเสื้อผ้าซื้อของกระจุกกระจิกที่เขาอยากได้ค่ะ ซองที่ 3 ก็จะเป็นซองเก็บเงินของส่วนกลางค่ะ อันนี้ยอดก็คือ 1,500 บาทเท่าๆกันทุกเดือนค่ะ แล้วเราก็จะตัดจ่ายเป็นปีค่ะ หลังจากที่เก็บเงินได้ทุกเดือนแล้วก็ค่อยฝากเข้าธนาคารเพื่อเอาไว้จ่ายค่าส่วนกลางต่อปีค่ะ ที่ 4 ค่ะ จะเป็นค่าเทอมค่ะ ตัวเลขที่เห็นอยู่จะเป็น 7,000 คือ 2 คนนะคะ แต่จริงๆแล้วนะตอนนี้คือคนเดียวค่ะ ก็คือเก็บอยู่ที่ 3,400 บาท จบแล้วค่ะสำหรับการจัดการแฟ้มเก็บเงินของปี 2025 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ซองที่ไม่ต้องใช้ในการเก็บเงินออกก่อนนะคะ เหล่านี้คือส่วนเหลือค่ะ ดังนั้นเอาเก็บแยกไว้ แฟ้มจะได้ไม่เถอะทะนะคะ วนกลับมาที่ซองพลาสติกหน้าสุดนะคะ อันนี้อย่างที่บอกว่าเราจะมีการแยกเงินออกเป็นรายสัปดาห์อีกทีนึงนะคะ ซองถัดไปจะเป็นซองเก็บเงินสดเหลือใช้ของแต่ละสัปดาห์ค่ะ แล้วก็จะเป็นซองเงินของลูก ของค่าส่วนกลาง และสุดท้ายค่ะ ซองค่าเทอมของลูกค่ะ แฟ้มท้ายเล่มค่ะ จะเป็นแฟ้มที่เอาไว้เก็บเงินสดเพื่อจ่ายบัตรเครดิตค่ะ เราจะทำการจดรายการว่าเราใช้บัตรไปไหน จ่ายไปด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ค่ะ เราเอาเงินสดมาใส่ในแฟ้มนี้ค่ะ แฟ้มนี้เราก็ได้จากร้านญี่ปุ่นมือสองเหมือนเดิมค่ะ มันดูน่ารักดีค่ะ ตรงที่มีช่อง2ช่องพร้อมกันเลย เราเอามาเจาะรูค่ะ แล้วก็เก็บเงินสดเพื่อเอาไว้จ่ายค่าบัตรเครดิตค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับแฟ้มออมเงิน จริงๆแล้วด้านหลังเล่มก็ยังมีช่องใส่พวกเอกสารพวกการ์ดอยู่อีกเยอะเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มีอยู่หลายช่องมาก อ้อ เรามีของมาแนะนำค่ะ อันนี้เราเพิ่งไปได้มาจากร้านไดโซะวันนี้เลยค่ะ เป็นโพสต์อิทสีสวยน่ารักมาก ซึ่งก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วเราซื้อมาแล้วเล่มหนึ่ง แต่ติดใจว่าอยากได้อีกเล่มหนึ่งเหมือนกัน ก็เลยไปถอยมาค่ะ อันนี้คือเล่มเก่านะคะ ที่เราเคยซื้อมาแล้ว อันนี้คือเล่มใหม่ที่ได้มาวันนี้ค่ะ มาดูกันที่เล่มเก่าก่อนนะคะ ข้างในเล่มก็จะเป็นโพสต์อิทค่ะ สีมันจะดู earth tone มากเลย น่าใช้มาก ข้างในจะมีแผ่นสี่เหลี่ยมด้วยค่ะ แล้วก็หน้าสุดท้ายจะเป็น wish list ค่ะ เอาไว้จดว่าเราอยากได้รายการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ส่วนเล่มใหม่จะเป็นสีฟ้าค่ะ ออกฟ้าอมเทาอมเขียว เล่มนี้ก็น่ารักมาก น่ารักตรงที่มันมีตัว Post-it ที่เป็นลายตารางนี้ค่ะ หน้าสุดท้ายก็จะเป็น wish list เหมือนกันค่ะ สองเล่มนี้เราได้มาจากไดโซะทั้งคู่ค่ะ ใครสนใจลองไปดูที่ร้านไดโซะดูนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับแฟ้มออมเงินในปี 2025 ดังนั้นถัดไปเป็นเล่มจดบันทึกรายการค่าใช้จ่ายค่ะ อันนี้นะคะเป็น format ของการจดรายการบันทึกรายรับรายจ่ายอันใหม่ค่ะ เราลองทำขึ้นมาใช้สำหรับปี 2025 ก็เลยมีรอบ pre ของเดือน 12 ในปี 2024 ก่อนค่ะ ดังนั้นเราก็จะใช้ format นี้ในการจดตั้งแต่เดือน 12 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับหน้าแรกนะคะ จะเป็นการจดบันทึกแบบที่เป็น annual list ค่ะ annual list ที่ว่าก็คือจะเป็นการสรุปรายรับรายจ่าย และก็เงินออมของทั้งปีค่ะทำให้เราเห็นว่ามีการเติบโตของเงินออม หรือว่ารายการใช้จ่ายเรามีมากน้อยแค่ไหนใน 1 ปีค่ะ หัวข้อแรกนะคะจะเป็นรายรับค่ะ ส่วนที่ 2 จะเป็นรายจ่ายแบบ regular และ irregular 1 2 รวมกันค่ะ ส่วนที่ 3 จะเป็น saving ค่ะ แล้วเราก็ทำช่องด้านล่างเอาไว้ให้เป็นช่อง memo เรื่องราวต่างๆที่เราสนใจใน 1 ปีค่ะ ส่วนหน้าถัดไปค่ะ จะเป็นการจดรายการอีเวนต์ต่างๆ แบบรายเดือนค่ะ เพื่อจดดูว่าในแต่ละเดือนมีอีเวนต์อะไร เราจะได้ไม่พลาดค่ะ ถัดไปจะเป็นการจดรายการรับจ่ายนะคะ ของแต่ละเดือนค่ะ อันนี้เป็นแบบจดมือนะคะ แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราใช้แอป Money Manager ในการจดเงินด้วยอีกทางหนึ่ง ดังนั้นทุกๆสิ้นเดือนหรือสิ้นรอบบัญชีของบ้านเรา ก็จะมีการสรุปจากยอดใช้จ่ายใน Money Manager ค่ะ ลงไปใน Excel แล้วปริ้นออกมาเก็บไว้ทีนึงค่ะ ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ และหน้าท้ายที่สุดค่ะ คือรายการสรุปหมวดหมู่หัวข้อค่ะ ที่เราจะต้องใช้ทุกๆปีเพื่อแยกประเภทว่าอันไหนเราจะเรียกมันว่ารายจ่ายคงที่ รายจ่ายไม่คงที่แบบ 1 และแบบ 2 ค่ะ ดังนั้นอันนี้คือสรุปค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับเล่มบันทึกรายการรับจ่ายของปี 2025 ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Mama2Kids ด้วยนะคะ